เคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับและก็อีกช่องทางหนึ่งที่ ไลน์ แอด แอดตูนสามสิบสาม ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นข่าวใหญ่เหลือเกินนะครับสำหรับวงการฟุตบอลอังกฤษหลังจากที่ทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็ได้มีการระบุตัดสินโทษนะครับว่าทางด้านของเอเวอร์ตันแล้วก็น็อตติงแฮมฟอเรสต์มีการผิดกฎการเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยเฉพาะฟากฝั่งของเอเวอร์ตันนี้เป็นครั้งที่สองนะครับที่พวกเขาจะต้องถูกลงโทษนะครับทางด้านพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับได้แถลงยืนยันอย่างเป็นทางการนะครับว่าเอเวอร์ตันแล้วก็น็อตติงแฮมฟอเรสต์นะครับสองสโมสรมีความผิดข้อหาละเมิดกฎด้านกำไรนะครับผมและก็ความยั่งยืนซึ่งจะทำให้ทั้งคู่นะครับผมทั้งสองสโมสรเนี่ยถูกปรับเงินนะครับหรือว่าไม่ก็ถูกตัดแต้มนะครับจากการคาดการณ์ของสื่อนะครับอย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าเอเวอร์ตันเนี่ยถูกลงโทษไปแล้วนะครับในฤดูกาลนี้ถูกหักไปถึงสิบคะแนนนะครับแล้วก็พวกเขาอยู่ในช่วงระหว่างอุทธรณ์นะครับแต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะดูแล้วการอุทธรณ์ในครั้งนี้ก็อาจจะไม่ผ่านนะครับหลังจากที่พวกเขานั้นขาดทุนนะครับเป็นระยะเวลาเกินสามปีแล้วก็ขาดทุนไปถึงหนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์นะครับซึ่งถือว่าเป็นการผิดกฎ Financial Fair Play ของทางฟุตบอลอังกฤษนะครับผมก็เลยทำให้ทางด้านของเอเวอร์ตันถูกแปดตัดไปถึงสิบคะแนนนะครับเมื่อช่วงต้นซีซั่นที่ผ่านมาแล้วก็ล่าสุดนี่ทางด้านของ Nottingham Forest ก็เป็นอีกทีมหนึ่งนะครับที่กำลังจะโดนลงโทษนั่นเองนะครับทางด้านหลังจากที่เกิดกรณีนี้ขึ้นเป็นครั้งที่สองนะครับทางด้านของเอเวอร์ตันก็ได้มีการออกแถลงนะครับว่าเอเวอร์ตันรู้การตัดสินของพรีเมียร์ลีกอังกฤษดีนะครับต่อกฎละเมิดด้านกำไรแล้วก็การยั่งยืนหลังจบซีซั่น สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม แล้วก่อนหน้านี้เราถูกหักสิบแต้มแล้วและมันก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการอุทธรณ์นั่นเองอันนี้คือสิ่งที่สโมสรเอเวอร์ตันนะครับได้มีการออกแถลงทันทีหลังจากที่ทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับได้มีการยืนยันเรื่องของการระบุโทษนะครับพรีเมียร์ลีกไม่มีแนวทางป้องกันสโมสรจากการละเมิดการละเมิดความผิดทางด้านการเงินซึ่งมีบทลงโทษไปแล้วและมันต่างจากองค์กรอื่นๆรวมรวมทั้ง English Football League เนื่องเนื่องจากกฎใหม่ของพรีเมียร์ลีกนะครับมีการดำเนินการในในระหว่างซีซั่นและทำและมันทำให้สโมสรไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยื่นอุทธรณ์ในการตัดสินใจครั้งนี้นี่คือสิ่งที่ทางด้านของสโมสรเอเวอร์ตันได้มีการระบุออกมานะครับส่วนทางฝั่งของ Nottingham Forest ก็ได้มีการออกมาตอบโต้เช่นเดียวกันนะครับโดยมีการระบุว่า Nottingham Forest รู้ถึงถ้อยแถลงของพรีเมียร์ลีกอังกฤษดีนะครับผมในวันนี้แล้วที่แจ้งว่าสโมสรถูกตั้งข้อกล่าวหาถูกตั้งข้อหานะครับละเมิดเรื่องของละเมิดกฎด้านการด้านกำไรและความยั่งยืนสโมสรพร้อมที่จะให้ความร่วมมือกับพรีเมียร์ลีกอย่างเต็มที่และเรามั่นใจนะครับว่าจะได้ข้อสรุปที่รวดเร็วและก็เป็นธรรมนั่นเองนะครับผมนี่คือสิ่งที่ทางด้านของ Nottingham Forest นะครับได้มีการระบุออกมานะครับว่าก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือแล้วก็พร้อมที่จะสู้ นั่นเองนะครับผมก็พอพูดถึงกรณีนี้ก็ต้องบอกว่าทางสโมสรของเอเวอร์ตันแล้วก็นอตติงแฮมฟอเรสต์นี่โดนค่อนข้างจะรวดเร็วนะครับผมเนื่องจากว่าพวกเขาผิดกฎการเงินเพียงแค่ไม่กี่ข้อทำให้เรื่องของการทำงานนะครับเรื่องของการสืบสวนสอบสวนนั้นค่อนข้างจะเร็วนะครับผมส่วนทางกับเคสของทางด้านของเชลซีก็ดีหรือแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ดีนะครับที่ค่อนข้างจะยืดเยื้อเนื่องจากว่าอย่างเช่นกรณีของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยมีการละเมิดนะครับมีการทำความผิดถึงหนึ่งร้อยสิบห้ากระทงก็เลยทำให้ใช้เวลาค่อนข้างจะนานพอสมควรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหลายๆคนก็อาจจะมีการวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้เกิดขึ้นนะครับว่าโอ้ทีทีมเล็กๆนะครับทีมที่ไม่ได้มีเงินถุงเงินถังทำไมถูกลงโทษอย่างรวดเร็วแต่ทีมใหญ่นะครับผมถึงถูกลงโทษช้าเหลือเกินนะครับอันนี้ก็ต้องบอกตรงๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งเชลซีแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็จะถูกลงโทษเช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าเรื่องของกรอบเวลาอาจจะนานกว่านั่นเองเพราะว่าต้องใช้เวลามากกว่านะครับโดยเฉพาะของทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ได้มีการระบุวันเวลาชัดเจนแล้วว่าจะมีการตัดสินคดีนะครับหลังจากที่จบซีซั่น สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า หรือกลางปีหน้านั่นเองนะครับกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ สองพัน สองพันยี่สิบ ยี่สิบห้า นะครับก็จะมีการตัดสินกรณีของแมนเชสเตอร์ซิตี้กับคดีอ่ากับการผิดกฎ Financial Fair Play ที่มีการความที่มีเขาเรียกว่าตั้งข้อกล่าวหาตั้งข้อหานะครับถึงหนึ่งร้อยสิบห้ากระทงนั่นเองดังนั้นก็ต้องรอกันต่อไปแต่ทั้งที่ทั้งวันก็ต้องดูสถานการณ์ของทั้งเอเวอร์ตันแล้วก็ Nottingham Forest นะครับหลังจากที่ถูกทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยมีการยืนยันความผิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าจะถูกตัดสินอย่างไรจะเป็นการตัด เขาเรียกว่าหักเงินนะครับปรับเป็นค่าปรับหรือว่านะครับหรือว่ามีการตัดแต้มนะครับซึ่งซึ่งถ้าหากว่ามีการตัดแต้มก็ต้องบอกว่าทั้งเอเวอร์ตันแล้วก็ Nottingham Forest ก็สุ่มเสี่ยงที่ตกชั้นอย่างแน่นอนนะครับผมและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกับจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงาน Toon United กันด้วยนะครับและก็ช่องทางหนึ่งที่ ไลน์ แอด แอด ตูนสามสิบสามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ